สวัสดีครับตินะครับ เริ่มกันด้วยตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่อง Waste Man ผลิตโดย Angel Films จะจำหน่ายโดย Lionsgate เล่าเรื่องราวของนักโทษคนหนึ่ง ที่ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนด ถูกคุกคามจากเพื่อนร่วมห้องขังคนใหม่ ผู้โหดเหี้ยมและรุนแรง เข้าฉายในอเมริกาเหนือ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ปีหน้า ต่อมาเป็นภาพของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวผู้โชคดี ที่ได้รับเงิน หมื่น เหรียญพร้อมตั๋วเข้าชมหนังเรื่อง Good Fortune รอบปฐมทัศน์ที่จัดจำหน่ายโดย Lionsgate และทำเงินจนถึงวันศุกร์ในอเมริกาเหนือไป สองจุดสี่ ล้านเหรียญจากทุนสร้าง สามสิบ ล้าน ต่อมาเป็นทีเซอร์ของหนังเรื่อง Evil Dead Burn ที่ร่วมกันจัดจำหน่ายโดย Warner Brothers และ Sony Pictures เข้าฉายวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมปีหน้า ต่อมาเป็นภาพใหม่ของ Pennywise ในซีรีส์ It Welcome to Derry และภาพของมันที่อยู่ในโรงละครสัตว์เมืองเดอรี่ปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด ภาพทิโมธีชาลาเม่ในกองถ่ายดูนภาค สาม ภาพเฮนรี่คาวิลในบทซูเปอร์แมนที่เพิ่งเผยแพร่โดยแซ็กสไนเดอร์ ภาพแรกของ Daniel Deadwyler ในซีรีส์ Euphoria ซีซั่นที่ สาม ด้านทิชาเพดัส ยูทูบเบอร์ผู้ตั้งชื่อลูกว่าอควาแมนได้รับเลือกให้แสดงใน Euphoria ด้วย ส่วนทีมงานของหนังซูเปอร์เกิร์ลบรรยายชุดของตัวละครว่า เธอสวมเสื้อโค้ทสีเขียว มีฮู้ดขนสัตว์ กางเกงสีดำ รองเท้าบูทสีน้ำตาล และเธอถือดาบ โลโบตรงกับ comics มาก แทบไม่จำเป็นต้องอธิบาย และเครมมีหน้าตาน่ากลัวกว่าใน comics ต่อมาเป็น สิบ อันดับหนังน่ากลัวที่สุดตลอดกาลที่จัดโดย Science of Scare Project อันดับ หนึ่ง Sinister ภาคแรก อันดับ สอง Host อันดับ สาม Skinamarink อันดับ สี่ Insidious ภาคแรก อันดับ ห้า The Conjuring ภาคแรก หก Hereditary เจ็ด Smile ภาค สอง แปด Smile ภาคแรก เก้า The Exorcism of Emily Rose และ สิบ Talk to Me ด้านไมก้ามอโรบอกว่าหนังเรื่อง It Follows ภาค สอง ที่จัดจำหน่ายโดย Radius ที ดับเบิลยู ซี มีบทที่น่าทึ่ง ซึ่งจะทำให้ผู้ชมประทับใจมาก หวังว่ามันจะเกิดขึ้นจริง ส่วนไมเคิลมัน ผู้กำกับหนังฮีทภาคแรก วางแผนถ่ายทำภาค สอง ในช่วงฤดูร้อนปีหน้า ซึ่งลิขสิทธิ์ของหนังตอนนี้เป็นของค่าย Amazon เอ็ม จี เอ็ม Studios โดยบอกว่ามันเป็นทั้งภาคต้นและภาคต่อ ต่อมาหนัง Black Phone ภาค สอง ที่จัดจำหน่ายโดย Universal Pictures ได้รับคะแนนในเว็บมะเขือ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และได้รับคะแนน B จากทาง Cinema Score โดยเมสันเตมส์และเมดเดเรนแมกกอร์เผยถึงผู้ชมที่แต่งตัวเป็น The Grabber ในวันฮาโลวีนว่ามันเจ๋งมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่สร้างผลกระทบขนาดนี้ และมันทำเงินจนถึงวันศุกร์ไป สิบจุดแปด ล้านเหรียญจากทุนสร้าง สามสิบ ล้าน ด้านหนัง Violent Night ภาค สอง จากค่ายเดียวกัน ถ่ายทำเสร็จแล้ว นำแสดงโดย Red Guardian และ Ratcatcher เข้าฉายวันที่ สี่ ธันวาคมปีหน้า ส่วน Focus Features ในเครือ Universal ใช้หนังบูโกเนียรอบพิเศษ ก่อนฉายจริงฟรี สำหรับผู้ชมที่ยอมโกนหัวตามตัวละครในเรื่อง และ Marvel Spoiler บอกว่าตัวอย่างแรกของหนังเรื่อง The Odyssey จะฉายแปะหน้าหนัง Avatar Fire and Ash พร้อมกับ Avengers Doomsday ต่อมาหนัง Frankenstein ของช่อง Netflix กำลังฉายอยู่ในโรงหนังบางแห่งแล้ว ด้าน Sony Pictures ยืนยันว่าบทหนัง Horizon Zero Dawn ฉบับคนแสดง เสร็จสมบูรณ์แล้ว ขณะนี้กำลังหาผู้กำกับ เริ่มถ่ายทำในปีหน้า และฉายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ส่วนกอเรียเอสเตฟาน อดีตนักร้องชื่อดังชาวกูบานา ยืนยันว่าเรเชลเซกเลอร์จะมารับบทเป็นเธอ ในหนังชีวประวัติของเธอให้ค่ายโซนี่ ในขณะที่เควินคอสเนอร์โกรธมาก ที่เห็นบทความใหม่บอกว่าเขาทำงานด้วยยาก จนเหมือนการดำน้ำลึกเพื่อค้นหาสมบัติใต้ทะเล ต่อมา Inside Fandom บอกว่าหนังแอนิเมชันเรื่อง Zootopia ภาค สอง มีความยาวน้อยกว่าภาคแรก หนึ่ง นาที ด้าน Amber Midthunder และ Walton Goggins จะแสดงนำในหนังแอคชั่นระทึกขวัญเรื่อง Panther ให้ค่าย The twentieth Century Studios เล่าเรื่องราวของผู้หญิงที่ต้องช่วยเหลือพ่อของเธอ หลังจากที่เขาถูกลักพาตัวไป เขียนบทโดยเดเร็กโคสตัดจากเรื่องจอห์นวิกและอำนวยการสร้างโดยเจมส์แคเมรอน ส่วนนี้เป็นภาพของเจเรตเรโตที่เข้าไปทักทายและขอบคุณผู้ชม ที่มาดูหนังเรื่อง Tron Ares และภาพใหม่ของตัวละครคิรีในหนัง Avatar Fire and Ash เมื่อจอร์จลูคัสถูกถามว่าเขา move on จาก Star Wars ไปแล้วหรือยัง เขาตอบว่าดิสนีย์เข้ามาดูแล และมอบวิสัยทัศน์ของตัวเองให้มัน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แน่นอนว่าเขาก้าวข้ามมันไปแล้ว เพราะเขาต้องใช้ชีวิต เขาหมายถึงว่าเขากำลังสร้างพิพิธภัณฑ์ ซึ่งมันยากกว่าการสร้างหนัง เมื่อโกเรแอดถูกถามว่าอยากอยู่ในจักรวาล Star Wars หรือไม่ เขาตอบว่าไม่ เขาไม่ต้องการกระบี่แสง แต่เขาเป็นแฟนตัวยงของมัน และดูทุกเรื่องเลย ตอนนี้เขากำลังดู Rebels อยู่บนโซฟาได้สบายมาก เมื่อชาลีคอกซ์ถูกถามว่า Daredevil ของเขาจะร่วมทีมกับ Daredevil ฉบับ Ben Affleck ในหนัง Avengers Secret Wars หรือไม่ เขาตอบว่าเขาไม่เข้าใจว่าคุณพูดถึงอะไร ตอน No Way Home ก็บอกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในหนัง แถมทำเป็นโมโหกลบเกลื่อนด้วยนะครับ เมื่อ Michael Waldron ผู้ช่วยเขียนบทหนัง Avengers ทั้งสองภาค ถูกถามว่าเขาอยากให้ใครรับบทเป็น Nova ใน MCU เขาตอบว่า Glen Powell และเขาน่าจะเป็น Nova ได้ดีทีเดียว แบบนี้เราน่าจะได้เห็น Nova ในหนัง Avengers ภาคใดภาคหนึ่งนะครับ ต่อมาเตนอช อวยตาพูดถึงโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ในกองถ่าย Doomsday ว่าดาวนี่หล่อและยังดูเด็กมาก แต่เขาไม่ได้อยู่ในฉากนั้นด้วย เขาจึงไปหาผู้กำกับเพื่อคุยเกี่ยวกับบทพูดบางอย่าง และอยากเจอหน้าดาวนี่ด้วย ถ้าจริงไม่น่ามีฉากที่นามอร์สู้กับด็อกเตอร์ดูมในหนังนะครับ ด้านนีอาดากอสตาผู้กำกับหนังเรื่อง The Marvels เผยว่าเธอได้ไปเยี่ยมชมกองถ่ายหนังเรื่อง Doomsday เมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อน เควินไฟกี้เขียนจดหมายขอวีซ่าสหราชอาณาจักรให้เธอ น่าจะเป็นไปตามที่เจมส์แมคคอบอกว่า ตอนนี้ทีมงานกำลังถ่ายทำฉากเพิ่มเติม ที่ดำเนินเรื่องราวต่อจากฉากหลังเครดิต ในหนัง The Marvels นะครับ ส่วนเฮนรี่ ลูอิส รับบทเป็นดัมอี ในซีรีส์ Vision Quest ในขณะที่โจนาธานเซเยอร์รับบทเป็นตัวละครที่ยังไม่เปิดเผย แต่มีอักษรนำชื่อเป็นตัว U และหนัง The Fantastic Four First Step ที่วางจำหน่ายในรูปแบบ โฟร์ เค Blu-ray และดิจิทัล จะมีฉากที่เฮอร์บี้เล่าให้เราฟังว่าใครเป็นคนขี้โมโหที่สุดในครอบครัวนี้ และมันปฏิบัติกับเขายังไงให้ดีที่สุด โดยทอมเอลิสจากซีรีส์เรื่อง Lucifer เผยว่าเขาเคยออดิชั่นบทรีด ริชาร์ดส์ก่อนที่มันจะตกเป็นของเปโดร ปาสกาล เขารอจังหวะเวลาและตัวละครที่เหมาะสมกับเขามาโดยตลอด เขาเคยเห็นรูปของริชาร์ดส์ใน comics แล้วคิดว่าคนนี้อาจจะใช่ เราดูคล้ายกันมาก เขาส่งเทปไป แต่กลับได้รับข่าวว่าบทนี้เป็นของเปโดร ปาสกาล แต่เปโดรเก่งมากเลย เขาจะตั้งตารอดูมัน เพราะตัวอย่างหนังดูสนุกดี มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ